ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาหามิมกันนะครับผม สวัสดีครับผม ก็แถวบ้านเนาะก็ลองมาดูเช็คดูว่าน้ำ จะสุดยอดเหมือนที่เขาได้กันหรือเปล่านะครับผม ก็มากันแถวบ้านนี่แนะเย็นแล้วเลยเจอสองลัง ลองมา
ผม
ดูนะครับผมเผื่อจะ
ใหญ่ไหม
นั่นนะครับผม ถ้ามีน้ำก็ คงจะดีนะครับผมเลยก็ ไม่รู้จะทำอะไรกันด้วยนะครับผม แล้วก็เจอตรง นู้นนะครับผมอีกหลังเป็นสองลัง เมื่อกี้ก็เจอ
3
อีกหลังไม่เอามันเล็กนะครับผมก็สามลังแล้ว
จิ๋วจัด
ลังเท่าไหร่ นั่นน่ะ
ไม่ใช่ประมาณนี้
มันไม่น่าตีนะครับผม
ประมาณนี้หนูเห็นอยู่
<laughs> ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
พ่อมาดูนี่มามันจะร้อนแล้ว
กดไลค์นะครับ ไป ลุ้น ก็นานอยู่นะครับผมไม่ได้ทำคลิปเลยกลัว ท่านผู้ชมจะ ไม่มาดูกันซะแล้วนะครับผมก็มันนานนานมากนะครับผม เพราะช่วงนี้ มันไม่ค่อยได้ออกหาด้วยนะครับผมเพราะว่า
พอเลิกคุย
นั่น
เลิกคุยเลย
นะครับ ทำไม
หยดเดียวยังไม่มีเลย
น้ำมันนะเปิดดูแล้วไง
เมื่อกี้มันเปิดอยู่
โอ้โห ไม่มีน้ำจริงครับผมเนี่ยถึงไม่ได้ออกหาไง โอ้โหไปเดี๋ยวไปดูอีกหลังดิไปดูหลังนู้นดิ ไปเดี๋ยวไปดูอีกหลังครับผม แต่ตัวอ่อนดีนะครับผมหลังเมื่อกี้แต่ไม่เอาปล่อยไว้ก่อน
รอดิบหรือเปล่า
รอดิบ เนี่ย นานๆจะออกหามันเป็นแบบนี้นะครับผม
โอ้
ไม่ค่อย
จะล้นเลย
จะได้อะไรโอ้ไม่มีน้ำหนูหัวน้ำไม่ข้างบนมันไม่โป่ง
แฟบเลย
ไม่โป้งนะครับผม เพราะฝนที่นี่มันตกบ่อยด้วย เดี๋ยวจะให้ดูครับ เนี่ยครับผมข้างบนเนี่ยเห็นไหม มันไม่อูมขึ้นไปก็เรายังไม่ต้องไปตีมัน ครับเพราะน้ำมันไม่มี แค่นี้ก็รู้แล้วครับผม แต่หลังเมื่อกี้โป้งแท้ๆน้ำยังไม่มีเลยและนี่แฟบจะมีหรือ ไปครับผมไปดูกันใหม่ ก็มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับผมเพราะว่าโอ้โหนานจัดนะครับผมนู่นมืดไหมแก้ว โอ้ ไปครับ อันนี้คือดอกประดู่ประดับนะครับผมยังมีหลงเหลืออยู่ นะครับผม สวยนะครับผมแต่ไม่มีตัวมิมมาตอมกินเลย นะครับตัวผึ้งก็ไม่มี วันนี้ก็ลองมาดูผึ้งด้วยเผื่อมันลงนะครับผมที่บ้านนี่เนี่ย มันเคยลงอยู่นะครับผม ก็ ยังไม่เจอเลย เจอมิมอยู่ 3-4 ลังนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูมิมกันต่อ ดูผึ้งด้วยครับผม ไม่ต้องลุยไปถึงขนาดนั้นหรอก บอกน้องชาย อ่ะเจอนี่อีกหนึ่งรัง น้อยเนี่ยครับผม ไม่น่า work เลยนะจะมีหรือเนี่ย เหมือนเรามา
ขับรถเล่น
ขับรถเล่นเลยอ่ะ ไอจะลนดูไง
อืม
ไปลนก็ลนดู
อย่าถ่ายนะพ่อ เดี๋ยวเขา
อยู่ก็ไม่ตื่นเลย อากาศมันเย็นฝนจะตกแล้วด้วย ไม่มีน้ำไม่มอง โอ้ยฝ่อครับผม นี่ ไป ปล่อย อ่ะนี่ก็อีกหนึ่งรังครับผม อยู่กับต้นสะเดาครับผม อันนี้จะสูงหน่อย นะครับ รังไม่ใหญ่เหมือนกันนะครับผม รังพอประมาณนะครับผมแต่ไม่น้ำไม่โหนกไม่นูนนะครับผม ไปครับผมกลับบ้าน ไปครับ สวัสดีครับผม